สวัสดีครับ สวัสดีลูกๆที่รักทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับพ่อหมีจะคุยในเรื่องของไตรยางศ์นะครับ หรือว่าอักษรสามหมู่นะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ถ้าลูกมาดูคำว่าไตรยางศ์นะครับ ลูกดูคำนี้นะครับ ไตรยางศ์ถามว่าไตรยางศ์หมายความว่ายังไงนะครับ ไตรยางศ์ก็คือเป็นการแบ่งอักษรนะครับ ตามพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวเนี่ยนะให้เป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ แบ่งพยัญชนะ สี่สิบสี่ ทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวเนี่ยให้เป็น สาม หมู่ด้วยกันนะที่เราเรียกมันว่าเป็นอักษร สาม หมู่นั่นเอง ประกอบไปด้วยหมู่อะไรบ้างนะครับ อักษรสูงนะหมู่อักษรกลาง และก็หมู่อักษรต่ำนะครับ เป็น สาม หมู่นะเอาทีนี้เรามาดูแต่ละตัวมันจะมีรายละเอียดยังไงนะครับ ไปดูตัวแรกก่อนเลยนะครับ เป็นลักษณะของอักษรสูงก่อนนะอักษรสูงนะครับ แบ่งจาก สี่สิบสี่ ตัวมาแล้ว อักษรสูงเอาไปทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว มีตัวอะไรบ้างนะครับ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอบริสี สอเสือ และหอหีบครับ หลักการจำนะ หลักการจำง่ายๆ นี่เลยลูก ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอ่าหลักการจำนะครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับ นี่คือหลักการจำของอักษรสูงนะผีก็คือผอพึ่งนะครับ ฝากก็คือฝอฝอฝาถุงก็คือถอถุง ข้าวก็คือขอไข่ สารก็คือสอเสือ ให้ก็คือหอหีบ และฉันก็คือฉอฉิง มันยังคงมีตัวที่มันเสียงซ้อนกันอยู่นะครับนะดังนั้นก็จำไว้ให้ดีว่าอักษรสูงจะมีทั้งหมดกี่ตัวอ่ามีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวครับนะครับอ้าวต่อไปไปดูที่อักษรกลางกันบ้างนะมาดูที่อักษรกลางนะครับ อักษรกลางเป็นยังไง อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวลูกนะครับ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว เก้า ตัวนี้มีอะไรบ้าง ไก่ จิก เด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ่งอ่าเนี่ยพ่อหมีพูดถึงเรื่องของหลักการจำแล้วเห็นไหมเนี่ยนะไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนี่คือหลักการจำนะครับ มีอะไรบ้างล่ะ มีกอไก่ มีจอจาน ดอชดา ตอประตัก ดอดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่าง นี่คือนะอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ อ่านี่คืออักษรกลางนะอ่าต่อมามาดูตัวสุดท้ายอักษรต่ำนะตัวสุดท้ายอักษรต่ำลูกนะครับตัวสุดท้ายอักษรต่ำอักษรต่ำอักษรสูงเอาไปแล้วสิบเอ็ดตัวใช่ไหมนะครับอักษรกลางก็เอาไปแล้วเก้าตัวรวมกันแล้วเป็นยี่สิบตัวแล้วนะครับดังนั้นที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยกลายเป็นอักษรต่ำหมดเลยนะที่เหลือยี่สิบสี่ตัวเนี่ยนะครับก็เลยเป็นอักษรต่ำทั้งหมดเลยนะครับซึ่งในลักษณะของอักษรต่ำก็จะแบ่งออกได้เป็นสองส่วนก็คืออักษรต่ำคู่นะและก็อักษรต่ำเดี่ยวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันลึกๆตรงนี้ครับอ่าไปดูต่อนะ อ่ะมาดูที่รายละเอียดของอักษรต่ำคู่กันก่อนนะครับวันนี้เราดูลักษณะของอักษรต่ำคู่กันก่อนอักษรต่ำคู่มีทั้งหมดกี่ตัวลูกสิบสี่ตัวนะอักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัวประกอบไปด้วยคอควายคอคนคอละคังชอช้างซอโซ่ชอเชอนะครับทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าทอทหารทอธงพอพานฟอฟันพอสำเภาและหอนกฮูกนะมีทั้งหมดสิบสี่ตัว ถ้าหลักการจำง่ายๆลูกก็นึกถึงอะไรลูกนี่ นะถ้าหลักการจำง่ายๆเลยให้ลูกนึกถึงพ่อพ่ออะไรพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเห็นไหมพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออ่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อลูกจะต้องจำมันนี้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อมันมีอยู่เจ็ดตัวใช่ไหมมันก็ยังมีเสียงที่มันซ้ำกันอยู่จนถึงสิบสี่ตัวนะครับเช่นนะพอพ่อคำว่าพ่อพอพานก็จะมีพอสำเภาเสียงซ้ำอยู่นะครับดังนั้นให้ลูกดูดีๆนะนะครับอ่าต่อมาไปดูที่อักษรต่ำเดี่ยวนะครับไปดูที่อักษรต่ำเดี่ยวบ้าง อักษรต่ำเดี่ยวเป็นยังไงอักษรต่ำเดี่ยวที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นอยู่สิบตัวลูกนะครับอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดสิบตัวมีอะไรบ้างงองูนะครับมียอหญิงนะครับนอนเนนนะครับนอนหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนและรอจุฬาเนาะดังนั้นหลักการจำของอักษรต่ำเดี่ยวง่ายๆเลยก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกครับ งู ใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกอ่านี่คือหลักการจำของอักษรต่ำเดี่ยวครับสิบตัวเป๊ะเลยนะครับ เอาละนะที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดูนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะของไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นี่หรือว่าใครถามก็ตามแต่ว่าไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่คืออะไรนะนั่นก็คือแบ่งอ่าเป็นการแบ่งพยัญชนะทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวในภาษาไทยออกให้เป็นกี่หมู่ แบ่งออกให้เป็นสามหมู่นะครับแบ่งออกไปได้หมู่อะไรบ้างครับอักษรกลางนะแบ่งออกได้เป็นอักษรสูงนะครับและแบ่งออกได้เป็นอักษรต่ำนะครับซึ่งอักษรต่ำตัวนี้แบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวนะครับนะแบ่งออกเป็นสองคู่สองส่วนด้วยกัน ฉะนั้นแล้วลูกมาดูครับถ้าเป็นลักษณะของอักษรกลางให้ลูกนึกถึงอะไรพ่อหมีบอกแล้วว่าถ้าเป็นลักษณะอักษรกลางให้นึกถึงไก่ใช่ไหมอ่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเห็นไหมนี่คือลักษณะ ของหลักการจำของอักษรกลางถ้าเป็นอักษรสูงล่ะลูกอ่าอักษรกลางนี่มีเก้าตัวเนาะอ่าอักษรกลางมีเก้าตัวถ้ามีอักษรสูงล่ะ อักษรสูงมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวให้นึกถึงอะไรครับให้นึกถึง ผีอ่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับแล้วก็นับนับนับดูเสียงตัวที่มันซ้ำกันด้วยนะครับเอาละเอาต่อไปไปดูที่อักษรต่ำคู่ก่อน อักษรต่ำคู่มีทั้งหมดกี่ตัวอักษรต่ำคู่มีทั้งหมดสิบสี่ตัวอักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัวให้นึกถึงใครครับ ให้นึกถึงพ่อค้านะให้นึกถึงพ่อค้านะครับอักษรต่ำคู่ให้นึกถึงพ่อค้ามีทั้งหมดสิบสี่ตัวพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออย่างนี้เป็นต้นและตัวสุดท้ายอักษรต่ำเดี่ยวอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดเท่าไหร่กี่ตัวลูกสิบตัวนะอักษรต่ำเดี่ยวมีสิบตัวนะครับนึกถึงอะไรลูกอันเนี้ยนึกถึงงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะครับงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกแหมสิบตัวเป๊ะเลยนะฉะนั้นแล้วนะครับในคลิปนี้พ่อหมีว่าด้วยเรื่องของไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสามหมู่ด้วยกันนะอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำนะแต่ละหมู่แต่ละหมู่ที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ให้ลูกไปฝึกแล้วก็ทบทวนตัวเองนะนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อหมีคงขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ